สรุปผลตรวจรับทาวน์โฮมวันนี้นะครับ 1 พื้นทางเข้าบ้านยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เอาแต่ major หลักนะครับผม เรื่องสีความสะอาดเปื้อนเลอะต้องเก็บอยู่แล้วครับ ส่วนอันนี้จะเป็น น้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วน้ำซึมนะครับผม แล้วก็ น้ำรั่วซึมมุมนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้ว ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ ห้องน้ำ กระเบื้องร่อนไม่มีนะครับ แต่จะมีเรื่องคราบ ไม่ใช่คราบเลยครับ ปูนที่มันอุดตันอยู่ในท่อนะฮะ เห็นไหมฮะ ข้างในนั้น ครับ ก็ ถือว่าเป็น major defect นะฮะ จะทำให้ น้ำตันได้ในอนาคตนะครับ ความสะอาดเปื้อนเลอะความสวยงาม อันนี้เดี๋ยวต้องเก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะฮะ พื้นมันจะเอียงๆหน่อยนะฮะทุกขั้นนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ปรับระดับให้ใหม่นะครับ พื้นยุบพื้นยวบนะครับผม ห้องนอนก็ทั่วไปนะฮะ เก็บความสะอาดพื้นเลอะงานสีนะฮะ ผิวผนัง นะฮะ คือผ่านมือถืออาจจะมองไม่เห็น มันจะเป็นคลื่นๆอยู่ฮะ ผนังไม่เรียบมุมผนังเลื้อยแตกร้าวนะฮะ นี่ฮะ พื้นยุบพื้นยวบนะฮะ นี่ฮะ กำลังตรวจสอบให้อยู่นะครับ ยุบยวบนะฮะ พื้นก็น่าจะรั่วมาจากห้องนี้นะฮะ เดี๋ยวผม มันคือการ ทดสอบขังน้ำนะฮะ มันก็จะดูการระบายด้วยนะฮะ นี่ฮะ อย่างนี้ มีเปอร์เซ็นต์ตันนะครับ <laughs> น่าจะ ตันไปแล้วนะครับ คือเศษปูนเวลาทำงานอะไรเงี้ยฮะ เขาก็จะกวาดลงฟอร์เดนนะฮะ มันทำให้ ตันนะฮะ อันนี้ระบายโอเคอยู่นะฮะ กระเบื้องร่อนนะครับ สีฝ้านะครับ ผิวฝ้า นะฮะ นี่น่าจะเป็นน้ำรั่วนะฮะ เห็นช่างเขาแปะไว้ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะฮะ อย่างแรกเลยเราเทสเราก็ ให้ถึงระดับ O4 ก่อนนะฮะ จะได้เช็ค O4 ด้วยว่า รั่วไหมนะฮะ โอเค แล้วก็ลองมาเปิดดู เปิดระบายน้ำนะครับ แล้วก็มาดูข้างใต้ว่ามีการรั่วซึมหรือเปล่า นะฮะ อ๋อ อันนี้อาจจะเป็นการตั้งอ่างเอียง <laughs> ไม่ได้ระดับนะฮะ เพราะเช็คแล้วน้ำไม่ได้รั่วนะฮะ โอเคครับ เบื้องต้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมปล่อยระบายน้ำนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีเช็คงานระบบไฟฟ้า แต่อันนี้เป็นชั่วคราวมันก็ยังไม่ชัวร์ แต่ว่าเราก็สามารถเช็คให้ได้นะครับผม โอเคครับ สรุปเบื้องต้นนะครับ สวัสดีครับ